Feel okay, make me get away. Get away. Get away.
สวัสดีค่ะมาพบกับหวานอีกแล้วนะคะ EP นี้นะคะหวานมามัดรวมกันแดดสำหรับทาผิวหน้านะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันเผื่อจะเป็นตัวเลือกนะคะ ในการเลือกซื้อกันแดดนะ แต่หวานนะบอกก่อนว่าหวานเป็นคนผิวแห้งนะคะ แล้วก็เป็นสิวมีรอยสิวด้วยเนาะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ หวานใช้เองทั้งหมดนะ หวานก็จะใช้สลับสลับกันไปนะคะ แต่ หวานจะบอกทุกคนว่าไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวใช้ไม่ทันแล้วมันจะหมดอายุก่อนนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวหวานจะไล่รีวิวตั้งแต่ขวดแรกแล้วกันนะ ไม่ได้เรียงตามความชอบมากชอบน้อยใด ๆนะคะ มาเริ่มที่ Nivea ก่อนเลย Nivea ขวดนี้นะคะ อันนี้จะไม่มีขายในไทยนะหวานไปเห็นรีวิวมาก็เลยลองกดสั่งดูนะคะ ข้างหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นหมดเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นกันแดด Super Water Gel นะ จะเป็นแบบเนื้อน้ำๆนิดนึง SPF 50 นะคะ PA 3บวกนะ อันนี้หวานอ่ะโดยส่วนตัวรู้สึกว่าชอบ เพราะว่าเขาเนื้อบางเบามากๆเลย ด้วยความที่เขาเป็นเนื้อน้ำๆค่ะทำให้มันมีความบางเบานะคะ แต่ว่ากลิ่นแบบแอลกอฮอล์เนี่ยค่อนข้างแรงนิดนึงนะ ด้วยความที่เขาต้องการให้มันบางเบาอะค่ะเขาก็เลยแบบมีแอลกอฮอล์ค่อนข้างเยอะนะ แต่หวานนะไม่อยากให้ทุกคนกลัวเรื่องของแอลกอฮอล์น้ำหอมอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าแอลกอฮอล์น้ำหอมถ้าเกิดคนไม่ได้แพ้อะก็คือคนไม่แพ้นะ อย่างหวานหวานเป็นคนผิวแพ้ง่ายไหมผิวแพ้ง่าย เพราะว่าด้วยความเป็นสิวง่ายมากๆเลย หวานไม่ได้แพ้แอลกอฮอล์หวานก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่สภาพผิวด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบวิแพ้แอลกอฮอล์จริง ๆ ก็ข้ามไปตัวนี้ก็คือสามารถใช้ได้ทั้งผิวมันผิวแห้งเลย เพราะว่าด้วยความที่เขาแบบซึมไวไม่เหนอะหนะเลยค่ะ กันแดดตัวที่2นะคะเป็นของ Venita นะ คือตัวนี้หวานค่อนข้างชอบเลยเพราะว่านอกจากจะกันแดดเขายังกัน PM 2.5 ด้วยช่วงนี้แบบข่าว PM เยอะมากๆมากๆเลยทำให้ช่วงนี้หวานหยิบตัว Venita มาใช้บ่อยมาก ตัวนี้ก็ SPF 50 PA 3บวก นอกจากกันแดดแล้วกัน PM แล้วนะคะเขายังเป็น Anti Acne ด้วย และยังเป็น Hypoallergenic ด้วยทำให้คนผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ ตัวถัดมานะคะ เป็นของแบรนด์เกาหลี ตัวนี้ชื่อว่า Derma B ค่ะ ตัวนี้หวานบอกก่อนว่าใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายเลยนะคะ เขาจะมี MLE ด้วย จะช่วยให้ผิวของเราแข็งแรง จะไปเสริมชั้นผิวของเรานะหวานบอกก่อนเลยนะคะว่าหวานไม่ค่อยชอบกลิ่นของเขา หวานว่ามันหอมนะ แต่ว่ามันฉุนเกินค่ะทำให้หวานไม่ค่อยหยิบมาทาหน้าหวานเอามาทาตัวมากกว่า รู้สึกว่ากลิ่นของเขาแบบพอมันเยอะเกินมันเวียนหัว แต่อันนี้แล้วแต่คนนะคะ ถ้าเกิดใครใช้แล้วชอบ สามารถใช้กับหน้าได้นะ อันนี้เป็น SPF 50บวก PA 4บวกเลย ใครใช้กับหน้าได้แบบจัดไปเลยสำหรับ Derma B ค่ะ กันแดดตัวถัดมานะคะ เป็นของ BananaBoat หลอดนี้เลย ตัวนี้เป็นตัวฮิตของหลายคน มากๆนะคะ เขาจะเป็นตัว Aqua ด้วยจะเนื้อบางเบามากๆเลยค่ะ ซึ่ง SPF 50บวก PA 4บวกนะ สิ่งที่หวานชอบก็คือเนื้อบางเบาจริงๆ บางเบาบางเบานะคะ ไม่เหนอะหนะมากแล้วก็ไม่ได้หนักหน้ามาก แต่สิ่งที่หวานไม่ชอบอย่างก็คือกลิ่น หวานเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกลิ่นน้ำหอมนะคะ ไม่ได้แพ้นะ แต่ไม่ชอบกลิ่นค่ะ เพราะแบบเวลาเราได้กลิ่นอะไรที่แบบมันติดอยู่บนหน้าเราอะหวานจะรู้สึกเวียนหัวมากๆนะคะ อันนี้บอกก่อนว่าแล้วแต่บุคคลนะคะ บางคนไม่เวียนหัวก็มีชอบกลิ่นหอมๆก็มีนะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนาะหวานเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกลิ่นอะไรเยอะๆค่ะ พอได้กลิ่นแล้วจะรู้สึกเวียนหัวมากๆนะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างมีกลิ่นหอมอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าเรื่องกลิ่นเนี่ยมันเยอะเท่ากับตัว Derma B ไหมไม่ค่ะ จะน้อยกว่า Derma B หน่อยนึง ซึ่งหวานก็ยังพอใช้บนหน้าได้อยู่นะคะ ตัวถัดมานะคะเป็นของ Plantnery ค่ะ ก็ Plantnery หลอดสีแดงนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็น SPF 50 นะคะ PA 4บวกเขาจะใส่ alpha arbutin แล้วก็ niacinamide มาด้วย ก็จะช่วยเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำได้ รวมไปถึงพวกรอยสิวด้วย กลิ่นไม่แรงมากนะคะ ใครที่แบบมีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำรอยสิวก็ใช้ตัวนี้ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นทั้งกันแดดแล้วก็บำรุงด้วยในตัวเลย ตัวถัดมานะคะเป็นของ Plantnery เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นหลอดสีเขียว ตัวนี้เขาจะเหมาะสำหรับคนเป็นสิวค่ะ ผิวมันด้วยนะคะ เขาก็จะมีตัว TT นะคะ ไปช่วยยับยั้งเชื้อสิว ตัว Plantnery เขาจะออกแนวเป็นแบบกันแดดผสมบำรุงไปด้วยในตัวแล้วกันเนาะ ตัวนี้นะคะ SPF 50บวก PA 4บวกเหมือนกัน แต่ว่าค่อนข้างจะคุมมันนะ ส่วนตัวหวานจะรู้สึกว่ามันคุมมันนะคะ หวานจะไม่ค่อยหยิบมาใช้เพราะว่าด้วยความส่วนตัว เพราะว่าหวานเองเป็นคนผิวแห้ง พอไปใช้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันคุมมันเยอะเกินสำหรับคนผิวแห้งนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบเป็นสิวผิวมันก็จัดได้เหมือนกันค่ะ และนี่นะคะคือกันแดดทั้งหมดนะคะที่หวานใช้อยู่นะตอนนี้ ก็ยังไงลองดูนะคะว่าชอบตัวไหนเนี่ยก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวหวานนะจะแปะพิกัดนะคะ ทั้งหมดเอาไว้ให้ที่ description แล้วก็ที่คอมเมนต์เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ ฝากกดถูกใจกด subscribe กันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย